สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็จะมา คุยเกี่ยวกับ ตัว Browser ตัวใหม่นะครับที่มันเป็น CryptoTab แล้วก็เห็นมีในเน็ตเขาก็บอกว่าเอามา ขุด บิตคอยได้นะครับผมก็เลยลองเอามาทดสอบดูนะครับให้เพื่อนๆดูว่ามันคุ้มค่าไฟฟ้าหรือเปล่า สำหรับใครที่อยากจะเอามาเปิดนะครับ ตัว CryptoTab ก็หน้าตาคล้ายๆ Chrome นะครับก็คือ Browser หลังบ้านผมว่าตัว Engine หลังบ้านอ่ะน่าจะเหมือน Chrome เลยนะครับตัวเมนูตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามันก็จะมาเพิ่มในส่วนของที่เอาไป สามารถขุด Bitcoin ได้นะครับโดยตัว Browser เนี่ยมันเท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะใช้ CPU เป็นตัวขุดครับ mining speed นี่เนาะ ก็เราสามารถเลื่อนได้นะครับก็แล้วแต่เครื่องเลยว่าเราจะเอาสุด max เลยไหมหรือว่ายังไงนะครับอันนี้ผมเอาไว้ประมาณ 50% นะครับก็วิ่งอยู่ประมาณ 3,000 กว่า hash ต่อ sec นะครับ ก็ อ่ะเรามาดูกันเลยละกันว่าเราได้เท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยนะครับก็คือผมได้ เดี๋ยวผม 0.0003 เนาะ โอเคตัว Browser มันก็เล่นเน็ตเล่นอย่างอื่นได้นะครับ เราได้ตะกี้เราได้ 0.0003 เนาะเรามาดูกัน ก็ประมาณ390กว่าบาทนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่ากำลังขุดเนี่ย 3,000 กว่าเนี่ยก็คือ เดี๋ยวผมเรียก CPU ขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะครับคือตัว CPU เนี่ยเป็น i5 Gen 10 เนาะ แล้วก็มีคออยู่12 คอนะครับมันก็ใช้อยู่นี่ขนาด 50% บางทีก็วิ่งเกือบเต็มนะครับเดี๋ยวเราลองเร่งเต็มอ่ะเร่งแม็กเลย เรามาดูกันนะครับ ว่า CPU จะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ CPU วิ่งเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าสปีดมันจะได้เท่าไหร่เนาะ อ่ะยังไม่เพิ่ม มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ กว่า speed ตัวนี้จะขึ้นเนาะ โอเค เป็นว่าเดี๋ยวเราข้ามส่วนนี้ไปละกัน เราลงมาที่เดิมดีกว่า เดี๋ยวเครื่องเราจะน็อกนะครับ โอเค ตรงนี้ 0.003 เนาะประมาณ 390 ตีให้เลยละกันว่าประมาณ 400 นะครับณวันที่อัดเนาะ แล้วก็ผมอ่ะ พอดีเครื่องนี้ใช้ทำหลายอย่างเนาะ ก็เลยเปิดเครื่องทิ้งไว้บ่อย ก็เลยลองรัน CryptoTab ดูนะครับ คราวนี้เท่าที่ดูเนี่ย อย่างตัว PC ผมเนี่ย power supply อยู่ประมาณ 350 วัตต์ 400 วัตต์เนาะ ก็ค่าไฟต่อเดือนก็ราวๆ 300-400 หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าเราเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ใช้งาน มันด้วยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าก็คืออย่างตรงเนี้ยที่เราได้อยู่ประมาณ 400 เนี่ย อันนี้ผมปล่อยขุดมาประมาณ 3 เดือนมีปิดบ้างนะครับ ก็ถือว่าได้น้อยมากนะครับสำหรับตัว CryptoTab ก็ถ้าคำแนะนำส่วนตัวใครที่ยังอยากจะใช้ CryptoTab มาช่วยขุด Bitcoin นะครับ ก็คือแรงมันก็ไม่มากเนาะก็ น่าจะสำหรับคนที่เปิดเครื่องใช้ทำอย่างอื่นแล้ว CPU เหลือนะครับ แล้วก็เราต้องเปิดเครื่องไว้ตลอดเวลาหรือว่าเปิดเครื่องบ่อย ก็รันมันทิ้งไว้ก็ได้ครับ เป็นบางช่วงบางเวลา ก็พอจะได้ค่าไฟคืนบ้างนะครับ กับอีกทางนึงก็คือ อาจจะเนี่ยฮะมันจะมีลิงก์ ID ของเรานะครับ ก็อาจจะไปแนะนำเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าอาจจะไป อะไรดีทำเป็น Affiliate ใช่ไหมที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็คือไปโฆษณานะครับ แล้วก็ให้คนอื่นเขา เหมือนเป็นการแนะนำเขาอะนะครับว่ามาใช้ CryptoTab แล้วก็เราก็จะได้ส่วนแบ่งจากการที่ ขุดนะครับ ที่ คนคนนั้นเขาขุดก็จะมีส่วนหนึ่งมาให้เราได้ด้วยนะครับ ตรง ถ้ามันขึ้นน่าจะเป็นในส่วนของ network ตรงนี้นะครับ ที่เป็นจำนวนคนก็จะมีเปอร์เซ็นต์นิดๆหน่อยๆมาให้เรานะครับ กับอีกทางหนึ่งก็คือเราก็ซื้อกำลังขุดเลยนะครับ Cloud Boost ตรงนี้ ก็สามารถซื้อได้ แต่ว่า เพื่อนๆอาจจะต้องลองไปแนะนำเพื่อนๆอาจจะต้องลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่า เสียเงินกับตัว Cloud Boost ตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะคุ้มไหม นะครับที่จะเสียเงินซื้อกำลังขุดนะครับ ก็ส่วนตัวผม ก็ถ้ามองแล้วเนี่ยมัน ก็ เปิดไว้นะครับ เพราะว่า เครื่องคอมผมก็จำเป็นต้องเปิดไว้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน CPU เท่าไหร่ ก็ผมก็คงเปิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสนับสนุนผมก็ กดลิงก์แนะนำผมได้นะครับ แล้วก็ลองสมัครแล้วก็เปิดใช้งานกัน ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นค่าขนมค่าไฟกลับมาคืนนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ ใครหลายๆคนที่ต้องเปิดเครื่อง ทิ้งไว้นะครับแล้วก็อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่ ก็เอา CPU ส่วนหนึ่งสัก 20-30% มาขุด Bitcoin แล้วกัน นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายของตัว CryptoTab ไว้ แค่นี้นะครับขอบคุณครับ